สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ <laughs> ป้าจะพามากิน เอ๊ะเป็นเมนูพิสดารหรือเปล่านะคะไม่น่านะน่าจะเป็นเมนูที่แปลกนะคะทุกคนก็มีหลายๆคนที่ไม่กินนะคะ แต่ว่าป้ากับน้องนิวกินนะคะทุกคน ก็ต้องขอโทษถ้าใครที่ไม่กินนะคะป้าก็ต้องขอโทษมากๆนะคะถ้าคลิปนี้ จะไม่ดูหรือว่าเลื่อนผ่านป้าก็ให้อภัยนะคะทุกคน วันนี้ป้ากับน้องนิวมากินนึ่งกบนะคะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะทุกคนดู5ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ5ตัวโลนะคะทุกคน ผักวันนี้ก็จะมีโหระพานะคะแล้วก็
ใบพลู
ป้าชอบลืมนะทุกคน เนี่ย เขาเรียกว่า ป้าน่ะรู้จักนะคะทุกคนแต่ว่าป้านึกไม่ออกแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นชะพลูนะคะทุกคน เรามากินกันเลยนะคะ มาค่ะทุกคน น้องนิวน่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ยังไม่อร่อยแต่ว่าป้าถามว่าน่าอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันเลยอ่ะน้องนิว กินเลย อ่ะยกยกยก อ่ะโชว์ ร้อนไหม ขาขวา
อร่อยมาก
อ้ำ <laughs> หูยทุกคนร้อนๆเลยนะคะทุกคน กบมันๆเลยนะคะ
อบอบ
<laughs> กินกันเลยนะคะทุกคน กินกันเลย
กินขวานั้นก่อนแล้วนะคะ
มาค่ะเพื่อนๆถ้าใครที่กินกบนะคะทุกคนเมนูนี้รับรองว่า โหมันสุกจนมันเปื่อยนะคะเพื่อนๆ แซ่บทุกคน จิ้มน้ำจิ้มหน่อย ยังไม่รู้ชื่อเลยนะเนี่ยนึกยังไม่ได้ อร่อยมากเลยค่ะ
ยังอ่ะ
น้องนิวระวังน้ำจิ้ม ออกนอกจอแล้วเถิบมา อย่าอร่อยลืมเลย ทุกคนอันนี้จากไร่นะคะทุกคนสวยมาก ครับทุกคนลุงไม่กิน
อร่อย
ลุงเป็นคนที่กินสวยมากทุกคน ถ้าอย่างเงี้ยลุงไม่กิน ไม่ต้องเลือกเลือกได้ก็ไม่กิน ทุกคนดู ค่ะ สุดยอด
อร่อยค่ะมากมาก
เข้ากัน มันก็พูค่ะ แซ่บนิว นิวไม่ค่อยเข้ากล้องเลยถูกไหม มันเบียดค่ะทุกคน แซ่บทุกคนแซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะทุกคน
แซ่บอะไรนะน้องนิว แซ่บอะไรนะที่พูดทุกคลิปอะ
แซ่บแต่แท้เลยนะคะทุกคนแซ่บอีหลีค่ะ
แซ่บกระดอกระเดียจ้า แซ่บแห้งค่ะพี่น้องจ้า
แซ่บสุดๆแล้วค่ะ
คลิปนี้ต้องมี ไม่มีไม่ได้ มีแรงขึ้นมาทันที แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ตอนเฮ็ดกับบ่ทายให้เบิ่งนะจ้าเพราะว่า บางคนเพิ่นก็ แบบ ขนาดตอนกินก็ยังยากนะจ้าตอนเฮ็ดคือ ให้เป็นความลับดีกว่านะจ้า ให้ดูเฉพาะตอนกินดีกว่าเนาะน้องนิวนะ เนื้อเขาสุดยอดเลยนะคะทุกคน อบอบ <laughs> ปาก ไม่เกรงใจน่าจะกินหัวแล้วนะแต่ว่ามันมีแต่กระดูก กินไม่ได้ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สอง ทุกคน <laughs> ตัวใหญ่มาก คนดู ทุกคนคะ แซ่บ โอ้ทุกคนของายหลังก่อน เกรงใจเขา ถามว่า เป็นครั้งแรกของป้านะคะทุกคนที่กินกบแบบ ทั้งหนังนะคะ ปกติถ้าป้าทำกับข้าวแล้ว ป้าก็จะไม่เอาหนังนะคะทุกคน แล้วก็จะไม่กินนึ่งกบด้วยนะคะทุกคน แต่วันนี้ เพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน เพื่อช่องของป้านะคะ ป้าก็ ต้องพิเศษหน่อยนะคะกินกบแต่ละทีก็ต้อง มีอะไรที่มันแบบว่า แบบนี้เลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะทุกคน เยี่ยม ค่ะมีแต่เนื้อเลยนะคะทุกคนดู อ่ะ เปื่อยมาก
อืม
แซ่บ แซ่บกว่านี้
อร่อยแหละ
สุดยอด อร่อยกับหมูอีกนะ
ตัวอุ้ม
เพราะว่าหมูเรากินบ่อยเนาะกบเราไม่ค่อยกิน
กินขานะคะ
สุดยอดค่ะ โอ้ย มีแต่ผักที่น้องนิวกินไม่เป็นนะคะทุกคน
อืม
อยากราดลงไปเลยอะ
เอาไหมล่ะ
น้ำจิ้มราดเลยเนาะนิวนะ ทุกคนดูตัวนี้ ดูข้างหน้าดีกว่าเนาะ อบอบ เดี๋ยวนะทุกคน ป้าขอพักยกหน่อย เป็นเมนูที่
อร่อยมาก
แปลก ไม่พิสดารนะคะยืนยันว่าไม่พิสดาร มีหลายคนที่กินนะคะทุกคน แต่ยอมรับว่าแปลกนะคะทุกคน
อืม
แซ่บมากทุกคน เยี่ยม แซ่บมาก นะ กบร้องไง
เอฟเอฟ
<laughs> อะไรนะแอปแอป ลุงกินไหม ถ้าไม่กิน เรียบเลยนะ นั่นอยู่เนาะ
ใช่
เพราะว่ามันแซ่บมากทุกคน ถามลุงแล้วลุงไม่กิน ชอบเป็นพิเศษนะคะทุกคน เมนูนี้มีเด็กชอบนะคะ ตอนแรกที่ป้าจะทำคลิปนี้ใช่ไหมถามน้องนิวว่า น้องนิวป้าจะพาทำคลิปกินกบเอาไหมน้องนิวบอกเอาแน่ใจเหรอว่าจะกินหนังได้ กบทั้งหนังน่ะน้องนิวบอกว่ากินได้กินได้ <laughs> ก็เลย จัดเลยค่ะทุกคน จัดเต็ม5ตัว ตัวสุดท้าย อบอบ <laughs> ร้องบ่อยนะเราอ่ะ
เ
อะไรนะนิว
ยี่ยมมากค่ะ
เรียกพี่ FC กินหน่อยดิ พี่ๆจ๋าพี่ๆเรียกก่อน
พี่จ๋าพี่มากินกบนะคะ
กบนึ่งนะคะทุกคน หน้าตาไม่สวยแต่ว่า แซ่บเขาบอก หน้าตาไม่ได้แต่แซ่บ แซ่บมาก หลุดใส่ขาป้าแล้ว ออนซ่อนโหระพาเนี่ยนิวโขดงาม นิวบอกกินอ่ะบอกหัดกิน บอกหัดกินกับปาก แต่กินเต็ง สุดยอดทุกคน น้องนิวบอกว่า ป้าไม่ทำคลิป กินจุไหม ป้าก็เลยบอกน้องนิวว่า สถานการณ์แบบนี้โควิดแบบนี้นะน้องนิวอย่าพึ่ง จะเอาอะไรมากินจุแค่ไม่กินก็ดีแล้ว <laughs> บอกน้องนิวว่า ขนาดป้ายังไม่ได้ขายของเลยนะคะทุกคน ร้านขนมจีนที่ว่าขายดีๆจนเป็นข่าวนะคะทุกคน กระทบป้ากระทบมากนะคะทุกคน ไม่รู้อีกปีหรือ2 ปีนะ ที่ร้านขนมจีนรุ่งอรุณขนมจีนจะกลับไปเป็นแบบเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือป้าขายดีมากแต่ว่า ก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกคนเพราะว่าในคลองถมไม่มีคนเดินนะคะทุกคน ก็ต้องทำใจนะคะ น้องนิวขอลาพี่ๆไปก่อนดีไหมเดี๋ยวเราค่อยมากินกันต่อนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปช่องรุ่งอรุณขนมจีนนะคะทุกคนถ้าชอบช่องของเราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับน้องนิวได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ได้ดูกันอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าป้ากับน้องนิวจะพากันทำคลิปอะไรนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน